แก้วกาแฟใช้แล้วนะครับ อย่าทิ้งนะครับ เราสามารถที่จะนำมาปลูกผักบุ้งนะครับ ไว้กินได้นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เมล็ดผักบุ้งนะครับ ผมก็จะแนะนำให้แช่น้ำไว้1คืน เราก็แช่น้ำแช่ไว้1คืนนะครับ เพราะว่าจะทำให้เมล็ดผักบุ้งของเรานะครับ งอกง่าย พอผ่านไป1คืนนะครับ เมล็ดผักบุ้งนะครับจะเริ่มบวมแล้วก็จะเริ่มเปื่อยนะครับ ก็จะทำให้เมล็ดงอกง่ายนะครับ ผ่านไป 2-3 วันเมล็ดก็งอกแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆเพาะโดยใช้เมล็ดแบบนี้นะครับ ไม่ได้แช่น้ำก็จะอาจจะใช้เวลาประมาณ 4-5 วันนะครับ เมล็ดถึงจะงอก เราจะต้องคอยรดน้ำให้ชุ่มทุกวันนะครับ เช้าแล้วก็เย็นในตอนที่เราหยอดเมล็ดลงไป ตรงแก้วกาแฟนะครับ เราก็จะเจาะรูนะครับ เพื่อที่จะให้ผักบุ้งงอกออกมาแล้วนะครับ รากก็จะได้แทงลงมาได้ง่ายนะครับ อุปกรณ์ที่เราใช้เราก็จะใช้หัวแรงนะครับ หัวแรงในการเจาะ เราก็จะใช้มะพร้าวนะครับ ที่เราแช่น้ำแนะนำให้แช่ไว้สัก2คืนนะครับ เพื่อที่จะลดค่าความเค็มเราก็ใส่ลงไปนะครับ ใส่ลงไปเพื่อที่จะให้ข้างล่างนะครับ รักษาความชุ่มชื้น จากนั้นก็หยอดเมล็ดผักบุ้งลงไปนะครับ หยอดไปประมาณ 5-10 เมล็ด จากนั้นก็กลบด้วยกาบมะพร้าวอีกรอบหนึ่งประมาณนี้นะครับ เพื่อที่กาบมะพร้าวข้างล่างข้างบนฮะจะได้รักษาความชุ่มชื้น ก็จะทำให้ผักบุ้งของเรานะครับ งอกได้ดีนะครับ งอกเกือบทุกเมล็ดเลยนะครับ แล้วก็จะโตสวยแบบนี้นะครับ พอผ่านไป 14 วันนะครับ ต้นผักบุ้งของเราจะสูงประมาณนี้นะครับ เราก็จะเริ่มให้ธาตุอาหารนะครับ A แล้วก็ B นะครับ เราก็จะใส่นะครับให้ A ลงไปก่อน เราก็จะเติม A ลงไป หลังจากผ่านไปประมาณ 5-10 นาทีนะครับ เราก็จะเติมปุ๋ย B ลงไป 100 ml เหมือนกันนะครับ พอเติมลงไปเราก็ทำการคนน้ำนะครับ ให้เข้ากัน ปุ๋ย 2 ตัวนี้นะครับ ปุ๋ย A แล้วก็ปุ๋ย B นะครับ พยายามอย่าผสมติดๆกันนะครับ จะต้องทิ้งระยะห่างนะครับ เพราะว่าปุ๋ย 2 ตัวนี้นะครับ เป็นสูตรเข้มข้น จะทำให้ปุ๋ยเราตกตะกอนครับ เวลาที่เราเติมก็ควรที่จะห่างกันประมาณ 5-10 นาที จากนั้นเราก็คนน้ำให้เข้ากันครับ โอเคครับ เท่านี้ครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ในหลังจากนี้นะครับ เราก็คอยมาดูนะครับ อาทิตย์ละครั้งนะครับว่าน้ำในกล่องโฟมผักบุ้งนะครับลดไหม ถ้าลดเราก็เติมไปตามอัตราส่วนนะครับ ที่น้ำลดก็เติมแล้วก็ผสมลงไปในน้ำเก่าได้เลยนะครับ แต่ถ้าไม่ลดก็ไม่ต้องเติม ประมาณ 25-30 วันนะครับ เราก็สามารถที่จะตัดผักบุ้งของเรานะครับ ไปกินได้นะครับ เวลาตัดนะครับก็ให้ตัดประมาณนี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวตอผักบุ้งที่เราเห็นนะครับ ก็จะแตกยอดขึ้นมาใหม่นะครับ ผักบุ้งเวลาที่เราปลูกครั้งหนึ่งนะครับ เราจะเก็บกินได้ไม่ควรเกิน 3 ตอนะครับ เพราะว่าหลังจากนี้ไปผักบุ้งก็จะแก่แล้วก็จะแทะแก่น